ปลาน่ะ อืมดึงขึ้นมาเทิงพี่ เออนั่นแหละ เว้าแน่จ้ะ
ว้าวเมื่อยเลย
ไปกลับมาเจ็บหลัง
ทีมเฮาอยู่นำกันเด้อถ่ายรูป
ขอขอบใจ เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจผ่านกล้องวิดีโอ แต่มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สอง ที่ทีมงานพากันหลง
อืม
นะ
เออ ยังไงต่อเอา
ได้กับบทินก็ดีนะ
อืมปะนะอ่านระเบียบขึ้นมา
เดินทางวันที่สอง ขึ้นภูเขาควายเนาะ จะได้นอนอีกสองคืน วันที่ยี่สิบสี่จะได้เดินทางลงจากภูเขาควาย ลงทางตะพืด <laughs> บ่เคยไปเนาะบ่เคยเดินทางขึ้นมา คณะครูบาอาจารย์ ที่เคยเดินทางมา สี่ห้ารอบหรือว่า เคยมาสี่ห้าครั้ง ยังลืมเนาะ ยังหลงเส้นทาง
บ่ไปแล้วเลย
ไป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 ซื้อกระเพราออกก่อน
ไปเลย กองนะเขากองนั้นยูทูบเบอร์ดัง
แน่นอนแล้วยูทูบเบอร์คนติดตามเกือบหกแสนเลยได้
ครับผมครับผม
ใจเย็นๆเด้อใจเย็นเด้อ
หายใจเข้าก็พูดหายใจออกก็โท
เด้ทางนี้เด้ มัดไว้ เนาะเขาผ่านสุดทาง นี่จะมีบนสุดทาง คือจะ ได้ไม่สาวบริษัทมาว่าไม่สาวอ่ะ ขากล้องเมื่อกี้นะ ไปโรดเนาะ
ใต้กับแบบเบอร์ไปเลย
เล่นเป็นเล่นนะเล่นฟิกนะนันรัดลักเบอร์ มันคือเบ่งแม่นแหละคือความรู้สึกมันคือในหูเลยแต่มันคือมันจะจะโฟกัสสิ่งเดียวนะ เล่นยานใหญ่ๆแหละเห็นแต่ต้นไม้ทางหลัง แสง เอาเบิ้งถามเบิ้ง มาบัน ลง
มาครบแล้วบ่
ข้างหลังจะเจ็บท่าอย่างนี้
น้อยเจ็ด
อู้ อู้ โอ้อา
ขัดเหล็กสองลงไหน
โอ้ลงเขาลงเขาลงเขา เด้อเด้อ
ทางสั้นเด้
โอ้
อ
ลงเขาลงเขา ลงเขา ลงเขา
ขัดเหล็กสองไอ้ลูก
โอ้ โอ้ โอ้ก็ ฮะ
ไปเหยียบอย่างเดียวขนองตึงเลย
มันก็สูงแท้ เออ
เรื่องอะไรเรื่อง แล้วไปเสียเกิดตั้งใจ
ขณะนี้ก็ลงเขาเนาะ
ขนอยอย่างขนอยระวังแข่งขนอยอยู่
ลงเขาภูเขาควาย
ก็ผลิตกอกเลยแล้วเนาะ
คณะที่สองไปก่อนแล้วคณะที่หนึ่งยังหมด หากปืนพลัง พลังงาน ความลำบาก ถ้าบ่เห็นความทุกข์บ่เห็นความลำบาก ก็บ่เห็นธรรมเนาะ ความทุกข์อะไรก็ธรรม ฝึกความอดทน ฝึกขันติ บุคคลใดที่มีขันติ
อากาส
ขึ้นภูเขาควายจะผ่าน ขันติจะเพิ่นว่า
มะทะ
ขันติจะ
หาเห็ดบทสวดให้
เอวานาคา
มีแต่บทสวดบ่ได้